ครับผม สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเมาเรคคอร์ดนะครับ กับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูสภาพตลาดนะครับ SET Index นะครับวันนี้ฟอร์มตัวได้ดีนะครับก็ปิดบวกที่1322นะครับบวก 6.56 จุดนะครับยังคงอยู่ในเส้นกดขาลงตรงนี้นะครับยังผ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เองนะครับถ้าสามารถ เบรกขึ้นไปได้เหนือ 1330 หรือ 1333 นะครับก็จะเป็น uptrend นะครับแล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ 1380 นะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้นะครับเฝ้าระวังตรงนี้ครับที่ 1322 นะครับอาจจะไหลลงมาได้นะครับ เป็นช่วงนี้ยังคง แนวโน้มที่ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับแล้วก็ ระมัดระวังเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับในการเทรดแต่ละ รอบนะครับ เรามาดู หุ้นที่ น่าสนใจนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับหุ้นตัวเล็กตัวใหญ่นะ SPVI นะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้เห็นเน้นหุ้นที่ขึ้นแรงนะครับเพราะว่า ถ้าแรงมากๆก็อาจจะย่อ SPVI เองนะครับยังเป็นแนวโน้มของการ sideway up นะครับ กรอบของการ sideway ตรงนี้นะครับ ก็คือ 2.96 ถ้าเลยไปได้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าเลยไม่ได้นะครับ 2.72 เป็นจุด cut นะครับ IP ครับ IP เองตอนนี้มาโซนแนวต้านด้านบนที่ 11.9 นะครับ 11.8 11.9 ถ้าทะลุผ่านได้นะครับก็มอง New High แต่ถ้าไม่ได้นะครับระวังนะครับ 11.2 นะครับไม่ควรหลุด TACC นะครับตัวนี้ ยกตัวขึ้นไปด้านบนนะครับถ้าไม่หลุดนะครับ 6.50 นะครับก็จะ ทำ New High ไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าหลุดลงมานะครับหนีก่อนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ JKN นะครับ JKN เนี่ยยังคงไม่ค่อยไปไหนนะครับแล้วก็ยัง แต่ก็ยังยืนตัวอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าไม่หลุดประมาณ 620 เนี่ยก็ยังถือว่า มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปด้านบนได้นะครับ upside มองเปิดด้านบนเลยนะครับเพราะว่าค่อยๆ sideway นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ CHAYO นะครับ CHAYO เองก็พยายามจะเบรกนะครับ 865 ถ้าทะลุไปได้นะครับ ก็มอง new high แต่ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ประมาณสัก 7.90 นะครับ ก็ออกก่อนนะครับ ไม่ควรต้องระวังนะครับ ICN นะครับ ICN เนี่ยก็คือพยายามยกตัวขึ้น High นะครับ แล้วก็ทำจริงๆวันนี้ทำ New High นะครับ ในรูปแบบของแท่งเทียนไปแล้วที่ 2.18 นะครับ ICN ถ้าจะไปต่อวันพรุ่งนี้ 216 ไม่ควรหลุดนะครับ แล้วก็ 2.10 ถ้าหลุดลงมาให้ Stop Loss ก่อนนะครับ เรามารับด้านล่างนะครับ ที่ประมาณ 2 บาท เอ้ย ผิดตัว STI นะครับ เป็น sideway up นะครับ แล้วก็ยังคงไม่ทะลุกรอบตรงนี้นะครับ แต่ถ้าทะลุตรง 8 บาทขึ้นไปได้ก็ new high ไปนะครับ ที่ 9 บาทไปเลย แต่ถ้ายังไม่ได้นะครับ ก็อาจจะ sideway อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นกรอบสะสมนะครับสำหรับ STI ถ้า 7.40 หลุดแล้วต้องหนีก่อนนะครับ KCE นะครับ วันนี้ break high ไปนะครับ แนวต้านด้านบนก็อยู่ประมาณ 3435 นะครับ ที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ วันพรุ่งนี้เองถ้า KCE นะครับ จะไปต่อก็ลุยอย่างเดียวครับ แล้วก็ไม่ควรไหลกลับมาที่ 28 บาทนะครับเพราะยกตัว high ขึ้นไปแล้ว NER ครับยังเป็นกรอบ sideway ตรงนี้นะครับที่ 3.60 นะครับถ้าทะลุขึ้นไป 3.60 ได้ก็มองไปลุ้น high นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการ sideway ที่ 3.60 ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นมาตรง 360 ก็ขายก่อนก็ได้นะครับ อาจจะย่อลงมาจุด stop อยู่ที่ 3.20 นะครับ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกลับมาใหม่นะครับ HANA นะครับ ก็อยู่โซนแนวรับตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นการ sideway ที่ 43 ก่อนก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆลุ้นกันไปนะครับ แล้วก็ 40 บาทไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าหลุดให้หนีก่อน SVI นะครับ ตรงนี้นะครับ 3.50 ไม่ควรหลุดนะครับ แล้วก็ถ้าเลย 3.68 ไปได้ก็จะลุ้น high นะครับ ASAP นะครับ ASAP ตอนนี้ก็เบรกกรอบสะสมตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แนวรับก็จะอยู่ตรงกรอบสะสมตรงนี้แหละครับ ก็คือ 2.18 นะครับ ถ้าหลุดมาก็หนีก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มารอรับใหม่ตรงที่ 1.18 ตรงนี้นะครับแต่ถ้าไปต่อได้ก็จะค่อยๆการทำการ sideway ไปที่ 2.54 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อสำหรับ ASAP นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเทรดด้วยความระมัดระวังสวัสดีครับ